ครับพบกับผมครูต้อมมีดทำมือ และก็ Abstract knife นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ชมงานมีดแคมป์นะครับ ที่เพิ่งแล้วเสร็จไปนะครับ ตัวนี้มีลูกค้ารับไปเรียบร้อยนะครับ เป็นมีดแคมป์ขนาด 7 นิ้วนะครับ สันหนาอยู่ที่ 5 มิลนะครับ taper ด้ามนะครับ วัสดุด้ามตัวนี้นะครับเป็นไมกาต้านะครับทำจากผ้า cotton นะครับเป็นการเข้ากาวแล้วก็ยึดด้วยน็อตทั้งสองฝั่ง เปิดคมใช้งาน 100% นะครับ ตัวนี้ทำมาจากเหล็ก SUP9 นะครับ เหล็กตัวนี้มีความคงทนนะครับ และก็มีการให้ตัวการสปริงตัวได้ดีนะครับ อันนี้ทำเป็นมีดแคมป์ขนาดเล็ก ใช้ในงานแคมป์ในการประกอบอาหารในการใช้งานจิปาถะเล็กๆน้อยๆนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ส่วนซองนะครับเป็นซองไคเด็กสีดำนะครับ มี Tek-Lok สำหรับติดตั้งเข็มขัดนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ชุดนี้เป็นชุดพิเศษที่ลูกค้าสั่งทำนะครับ โดยที่จะมีหินจุดไฟแล้วก็หรือแท่งแมกนีเซียมนั่นเองนะครับ ติดตั้งไปพร้อมใช้งานนะครับ เวลาเดินป่าออกแคมป์ เวลามีอากาศความชื้นนะครับ ตัวนี้จะช่วยได้นะครับ ไม่เปียกน้ำนะครับ อุปกรณ์อันที่ 2 ก็คือหินลับมีดนะครับ ตัวนี้ก็จัดให้ตามที่ลูกค้า request มานะครับ ก็พร้อมติดตั้งเข้าไปในซองได้เลยนะครับ โอเค ตัวมีดกับตัวซองนะครับ พอดีแน่นกระชับนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ ส่วนเวลาเอาออกก็เอาออกอย่างง่ายดาย แค่ผลักออกเบาๆอย่างนี้นะครับ ตัวใบมีดก็จะมีโลโก้ของทางโรงมีด Abstract ครับติดตั้งไปนะครับ มีดชุดนี้ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจสั่งทำสามารถสั่งทำได้นะครับ เฉพาะตัวมีดและก็ซองราคา 3,700 บาทนะครับ แต่พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ก็บวกเพิ่มไปนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าจะไม่รับก็สามารถระบุได้ว่าจะไม่รับอุปกรณ์เสริมนะครับ โอเคครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาให้ลูกค้าได้ชมกันสำหรับโรงมีด Abstract วันนี้ต้องขอให้ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางโรงมีด Abstract ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ